บอมแล้วมันพูดเพิ่นมาจอม
แต่ถ้ามัน มันมาก่อนตีสี่ได้มันมานั่งเลย <laughs> ยอมมันอ่ะ
มันมาก่อนตีสี่ได้ยกมาเลยเนาะ อ๋อ
มีมงปลาเนาะ
อ๋อ
มงปลาไม่มีครับ
มองปลาไม่มีครับ
อ่า
มองปลาไม่มี
ไปมาก่อนครับจับจอง
มาก่อนจับจองกันก่อนอ้าว นี่ เร็ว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  ฮุบ เกือบปามครับ <laughs> เกือบปาม ว้าว โอ้ วันนี้ โอ้ซะ
เออ
ใหญ่เว้ย โอ้ซะ
นั่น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 
สามโลสามโลสามโล สามโลแค่จะมี
แบบนี้
ชั่วโมงละตัวน่ะชั่วโมงต่อชั่วโมง
ฮะ
เอาแล้วครับพี่
เอาเลยบอมแล้วมันพูดเพิ่นมาจอม
แต่ถ้ามัน มันมากดตีสี่ได้มันมานั่งเลย <laughs> ยอมมันอ่ะ
มันมาก่อนตีสี่ได้ยกมาเลยเนาะ อ๋อ
มันมีมงปลาเนาะ
อ๋อ
มงปลาไม่มีครับ
มองปลาไม่มีครับ
อ่า
มองปลาไม่มี
ไปมาก่อนครับจับจอง
มาก่อนจับจองกันก่อนอ้าว นี่ สวัสดีครับ นานาทุกท่านครับวันนี้เสพติดFishingครับพากันมาตกชิงหลิวอีกแล้ว กับหมายธรรมชาติครับดูหมายสวยๆ อ่า ตอนนี้อยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่ยางงัวครับ เราเมื่อวานเย็นเรามา อ่อยอาหารไว้ หน่อยนึง แล้วก็ ตอนนี้ประมาณหกโมง เราเข้ามาถึงหมายแล้วตอนนี้ เตรียมสัมภาระเรียบร้อยตั้งโต๊ะเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปเตรียมอุปกรณ์ตกกันเลยไป ฝากนานาที่ชอบตกชิงหลิวนะครับ มาเราไปลุ้นกันด้วยกันครับวันนี้ว่าจะมีตัวอะไรบ้าง ไป ตอนนี้เซตอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ วันนี้จะตกในระยะ สี่จุดห้า นะครับ สี่จุดห้า แล้วก็ ใช้สายเมน สิบห้า ปอนด์ ทุ่นของ ดรโก เหมือนเดิมน้ำลึกหน่อยใช้ทุ่นใหญ่หน่อย ก็ สายเมนสิบห้าปอนด์เพราะว่าหมายนี้มันจะรกหน่อยครับเป็นไมยราบเยอะแล้วก็ เราจะตกแบบ balance นะครับ ขอเดียว ตะขอใช้ตะขอเบอร์หก อิซึมะเบอร์หก สายหน้าก็จะเป็น แปดปอนด์ แปดหรือสิบปอนด์ เดี๋ยวลองดูว่าตัวไหนจะใช้งานได้ดีกว่ากัน โอเคตั้งทุนเสร็จเรียบร้อยแล้วไปผสมเหยื่อแล้วตกกันเลย ผสมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ อาหารของเสพติดนะครับ ฝากนานาด้วย ก็เดี๋ยวเราจะ บีบ บีบตกครับ ไป นักแก มาแล้วมาแล้วตัวแรกมาแล้ว ยี่สกไซส์สวยๆ นี่ สวยๆครับสวยๆ ตอนนี้สายแล้วครับปลาไม่เคยกินครับแก้เกมโดยการ เอาเปลี่ยนระยะเป็นห้าสี่ ห้าสี่ออกไปไกลหน่อยปลาเห็นเม็ดปลาอยู่ขึ้นอยู่ไกลๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง ระยะไกล เออ กิน กินอย่างนั้นละ <laughs> ชั่วโมงน้ำเดือด นี่ตัวที่สองครับมาแล้วยี่สกสวยๆ ห้าสี่ ไกลเลยรอบนี้ โอ้ลูด <laughs> เฮ้ยไม่แกงน้ำไปนะ น้ำเบลโดนของใหญ่แล้วครับน้ำเบล ดูคันอยู่กลางน้ำเลย เข้าละเข้าละ เข้าวาหลุด มีอยู่อ่ะ งัดอย่างเดียวแล้วเราปล่อยละ หมดละ งัดดูเดี๋ยวไปแป๊บเดียว วิ่งก่อน วิ่งแล้วป่ะ ลึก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  ไหนปะ ฮะ เร็ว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  เร็วแก เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย เห็นไหม เลยสักเลย ไหน โอ้ โอ้ย ลงทุนหรือเปล่าลงน้ำแล้ว มาแล้วมาแล้ว ยี่สกครับยี่สก ฮุบเรีย
ปอดได้กินได้ไหมอ่ะ
ลง ล่นไก่ไปไก่แง่ว โอ้จ้า
อยากคุยนะ
โอ้ยบอกแล้วขนมปังคำพีษเข้าเต็มปากแล้วเนาะ เอาซะ เรียบร้อยครับประสบผลสำเร็จกับหนึ่งตัวยี่สก น้าเบลครับเล่นน้ำเส้นเหนื่อยเลย วิ่งเป็นร้อยเมตร ลงทุนเนี่ย เปลี่ยนน้ำเลย
ก็สั่งที่ก็ได้อันนี้กระซังแบง
บอส เต็มปาก เข้าในคอไปนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
การมันอ่อนนี่
เออมาอ้อนแหละ
ฮะ
เฮ็ดก็ได้ก่อนนั้นมาได้กินนะจ๊ะ
แก้มนะ
แกอยู่บ้าน
เออ เต็มปาก
ปีก็เดี๋ยวขอเพจเอาไว้
เอา
นะ นะ
เอา ว่ามาหินโจ้งกันเรียบร้อยกันเลยแก มาหินโจ้งไม้อยู่
ดีมาเข้าเด้ อเนาะดีมาเข้าเงี้ย
มาหินโจ้งไม้ออกอยู่อะ ต้องทำอันนี้เบสแล้วก็จะหักอะโกงข้างนงอะ อืม
บันทึก
สุดระทึก
ปะแห่งการตกปลาเขาบอก
โอ้ยเปียกหมดแล้วเว้ย
มีสั่นเนอะ
ล่นเป็นร้อยเมตร ใส่นี้ละ ที่เราคอย เรียบร้อยครับประสบผลสำเร็จ
โอ้มาหันแต่
เสพติดทำงานอีกแล้ว ยี่สกไซส์สามกว่า งามงาม งามเลยครับงามงามเลย โอ้โห <laughs> เกือบปามครับ <laughs> เกือบปามเกือบโดนเต้น ต่อยแล้ว กลับฐาน ตกลงมา ตกลงมา ลงมา จับมา โอ้ ได้สุดเลยล่ะ ปามันเนี่ย ป้าน่ะ เมื่อมาขอมเนี่ย เออ มันหลุดละ
อีก็มีเนาะ ตัวใหญ่สิ นี่ตัวแรมเนี่ย อืมนี่มันได้แค่เนี่ย สวิงด้ามสั้นเหรอ
โอ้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  ไอ้แห้งอยู่ได้มาตัวเนี้ย
สี่ง่าย
ว่าแน่แน่นี่นะดึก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 เนี่ยเปิดตรงไหนก็มาปล่อยอะ
เจ็ดแล้วเนาะ
เจ๊ขันตายยังแห้งนะแก
นี่ ใส่ไปโน่นนะ
เกิดรับที่แกดู ดู มาหวานหน้านี่น้อยเดียวเลยนะ
ว่างเนาะ น้ำไหม ไอ้แม็กมีน้ำไหมครับ
นี่แก
ผมลืมน้ำมาอยู่
ต้องแบ่งไปเลย แบ่ง แบ่งใส่ขวดไว้
ลงไป แต่ว่าที่โหก็จะโอ้ยแล้วไว้
มะขามหน้านี่ดึกดึกดึกมานะ
บอกหัวผมไปยี่หัว ทั้งหัวแล้วเนี่ย
กินปะ
แล้วไหน
กินปะ
บอกกลางลงไปเลยอยู่อ่ะ
ดูหมื่นแล้วนะเนาะแอร์เป็นนะเนาะ
ก็ห้างบกอู้ก่อนก็เควนผมก็บอกหูเหีย
โอ้กกหน่อย
เปลี่ยนสลิงเอา
ก็หุบเอาน้ำเย็นมาเต้เพราะผมเอาไว้ที่ไหนหมอเอามาสักกล่อง
เอ๊ะ เพลงไง
กลัว
ลายห้วยมันนะพลิกอย่างกรอบ
เดี๋ยวถึงนี่หลุด
เออที่จะมาเอามันแก้เตียวลงสักกับ
เออเป็นหอยเท่าไหร่ โอน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาไปลงนะ นี่
โลเมนนั่นแหละมันจะจบก็โง่ โอ้เป็นโลเมนแหละ
ได้ แฮมลีลากับมันได้
นี่เคี่ยวขนมปังอ่ะ
อืม ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ เกี่ยวขนมปังตุ้งแช่อย่างเดียวเลย จบข่าว
จมกันหอย
ถอนขึ้นมาแล้วก็ลากหายเลย <laughs> มาต้องคำว่ามา ว้าว้า มันมาอะไรเดี๋ยว มานี่ ต้องมาลีลา ใจสมองท้องนะ ใจใจ โอ้ ว้าโอ้ย ปลาบุญ
เอ๊ะทำไมฟองมันโอน น้อยเป็นตัวใหญ่จ้ะ
บึกเดียวจบเลยเนาะ
เออ
ลงอาหารมาถึงนี่โอ้ยากกว่านะรสชาตินะ
เดี๋ยวน้อยขึ้นน้อยขึ้น
น้อยลงนะ
น้อยขึ้นน้อยขึ้น
โอ้นวลจันทร์เว้ย
โอ้
โอ้ไงวะ
มันจันด้วย หวานน้อยขึ้นน้อยขึ้น
นวลจันทร์นวลจันทร์ กินดีอ่ะ
อย่าเชื่อในสิ่งที่ท่านเห็นนะเลย อ้วน
เชื่อในสิ่งที่ท่านเห็นนี่ไง โฆษณาล้วนๆว่ะ
มันเล่นระยะสี่ห้ามาได้ไม่ไม่เป็นสามหกสามเก้ากับคำ
อืม
ห้อมลานใช่ไหม
อืม
ไปไปถึงแล้วมันมีคนมานั่งบรรลุรักนะเหมือนเขามันลงมาแล้วไง
อายเขาเนาะ
เราก็ไปนั่งลาน เออระยะสี่ห้านี่หมักได้ อ่าทุกกรรม สามหกเนี่ยปนี้สักสามสี่ตัวเนี่ย
ตัวใหญ่ปะ
มักแงม
มันเขาลงตัวไซส์เจ็ดแปดขีดเลย
เออน่าจะมา
มืดเลยครับวันนี้ทริปนี้ตอนนี้ก็ ทุ่มกว่าแล้วจบทริปวันอาทิตย์วันนี้ครับอ่างแม่ยางงัวกับทีมงานเสพติดFishingวันนี้ผมมากับน้าเบลครับน้าเบลเองเก็บของตรงนู้น ก็ หมดเวลาแล้วครับ ก็ เก็บของกลับบ้านมาดูผลงานวันนี้หน่อยเร็ว เดี๋ยวดูก่อนนะ ก็วันนี้ว่าถือว่าก็ปลาเข้า เข้าช้ามากครับเข้าช่วงบ่ายก็ตอนเช้าก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันก็มาแก้เกมช่วงบ่าย ตกไกลหน่อยระยะห้าสี่ พอได้ตัว ก็มาดูผลงาน ว้าว โอ้ วันนี้ โอ้ย ก็ เป็นยี่สกทั้งนั้นเลยมี นวลจันทร์หนึ่งตัว แล้วก็มี ยี่สกไซส์ใหญ่ของน้าเบล เนี่ยยี่สกไซส์ใหญ่ของน้าเบลอีกหนึ่งตัว ถือว่าผลงาน ก็ พอได้ทำกับข้าวครับใช้ได้
มาเลย อ่อนมาโล่นะ เดี๋ยวจะมาถ่ายครับมากครับมากคุณครับ